สวัสดีนะลูกๆ ผู้ฟังที่รักของแม่ทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่แสงธรรม คุณแม่บุญเรือง พื้นที่ที่แม่ตั้งใจปัดกวาดเช็ดถูไว้ให้สะอาด เพื่อให้ใจของลูกๆ ได้เข้ามาพักพิงและเติมพลังให้เต็มเปี่ยมนะลูก วันนี้แม่มีเรื่องที่อยากจะคุยกับลูกแบบเปิดอก เหมือนแม่ลูกนั่งล้อมวงคุยกันหน้าเตาไฟในหน้าหนาว แม่เชื่อว่าหลายคนที่กำลังฟังเสียงแม่ตอนนี้กำลังเผชิญกับความรู้สึกที่อึดอัด คับข้องใจ เหมือนมีก้อนหินหนักๆทับอยู่ที่อก ใช่ไหมลูก ความรู้สึกที่ว่าทำไมหนอ เราขยันแทบตาย เราสู้ไม่ถอย แต่ทำไมชีวิตมันถึงได้ติดขัดไปหมด จะหยิบจับอะไรก็เหมือนมีอุปสรรคมาขัดขา จะหวังพึ่งใครเขาก็เมินหน้าหนี เงินทองที่ควรจะได้ก็หลุดลอยไปต่อหน้าต่อตา บางทีลูกอาจจะแอบน้อยใจวาสนา แอบเงยหน้ามองฟ้าแล้วถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน ลูกเอ๋ย แม่จะบอกความจริงข้อหนึ่งให้ลูกฟังนะ ความติดขัดที่เกิดขึ้นในชีวิตเราไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และไม่ใช่เพราะดวงดาวบนฟากฟ้ากลั่นแกล้งเราหรอกลูก แต่มันเกิดจากพลังงานบางอย่างที่เราสร้างขึ้นมาเองโดยไม่รู้ตัว มันเหมือนกับท่อน้ำเลี้ยงชีวิตของเรามันมีตะกอนไปอุดตัน ทำให้น้ำดีไหลเข้ามาไม่ได้ น้ำเสียก็ระบายออกไม่ทัน วันนี้แม่ไม่ได้มามือเปล่า แต่แม่เตรียมยาขนานเอกมาฝากลูก เป็น 5 วิธีเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดี พลิกชีวิตรับทรัพย์ ที่แม่กล้ารับประกันกับลูกเลยว่า ถ้าลูกทำด้วยใจที่ศรัทธาและตั้งมั่น เห็นผลทันทีคำว่าเห็นผลทันทีของแม่ ไม่ได้หมายความว่าทองจะหล่นทับตัวลูกจนหลังหักนะ แต่ลูกจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่ใจของลูกก่อน มันจะเบาขึ้น สว่างขึ้น และเมื่อใจเปลี่ยน โลกภายนอกมันจะเปลี่ยนตามอย่างน่าอัศจรรย์ เรามาเริ่มกันที่วิธีที่หนึ่งกันเลยนะลูก วิธีนี้แม่ถือว่าเป็นรากแก้วของชีวิต ถ้าข้อนี้ลูกทำไม่ได้ ข้ออื่นๆก็ป่วยการเปล่า วิธีที่หนึ่งนี้คือการกลับไปรดน้ำที่รากเหง้าของชีวิต ลูกลองมองดูต้นไม้นะลูก ต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขามีลูกดกเต็มต้น มันสวยงามใช่ไหม แต่ความสวยงามและความมั่งคั่งของต้นไม้นั้น มันไม่ได้มาจากใบหรือกิ่งก้าน แต่มันมาจากรากที่หยั่งลึกลงไปในดิน รากที่คอยดูดซึมอาหารส่งไปเลี้ยงลำต้น ชีวิตคนเราก็เหมือนกันลูก รากเหง้าของเราคือใคร ก็คือพ่อกับแม่ หรือผู้มีพระคุณที่เลี้ยงดูเรามานั่นเอง แม่เห็นลูกหลานหลายคน วิ่งวุ่นไปไหว้พระขอพรเก้าวัดเจ็ดวัด ข้ามน้ำทะเลไปมูเตลูที่ไกลแสนไกล เพื่อขอให้ร่ำรวย ขอให้โชคดี แต่พอกลับมาถึงบ้าน กลับเดินผ่านพ่อแม่เหมือนท่านเป็นธาตุอากาศ บางคนร้ายกว่านั้น พูดจาตะคอกใส่ท่าน ทำหน้าบึ้งตึงใส่ท่าน ปล่อยให้ท่านกินข้าวเย็นชืด ปล่อยให้ท่านนอนเหงาอยู่กับความน้อยใจ ลูกเอ๋ย จำคำแม่ไว้นะ พระในบ้านศักดิ์สิทธิ์ที่สุด เทวดาที่ไหนท่านจะอยากมาช่วยเรา ถ้าเรายังดูแลเทวดาเดินดินที่บ้านไม่ได้ ถ้าพ่อแม่ยังนอนร้องไห้น้ำตาเปียกหมอนเพราะลูก ชีวิตลูกจะเจริญรุ่งเรืองได้อย่างไร มันผิดวิสัยธรรมชาติ เหมือนลูกพยายามจะปลูกต้นไม้โดยไม่รดน้ำที่โคน แต่ไปพรมน้ำที่ใบ สักวันมันก็ต้องแห้งเหี่ยวตาย การเปิดดวงข้อแรกที่ง่ายที่สุด และเห็นผลไวที่สุด คือกลับไปกราบเท้าท่านลูก ซื้อของกินที่ท่านชอบไปฝาก ไม่ต้องแพงหรูหราหรอก เอาที่ท่านกินแล้วมีความสุข เข้าไปกอดท่าน ขอขมาท่านหากเราเคยทำอะไรให้ท่านขุ่นข้องหมองใจ ทันทีที่ท่านยิ้ม ทันทีที่ท่านยกมือลูบหัวลูกแล้วให้พร พรนั้นแหละลูก คือกุญแจดอกแรกที่ไขประตูทรัพย์สมบัติให้เปิดออก แม่เคยเห็นมาเยอะแล้วลูก คนที่ชีวิตตกต่ำถึงขีดสุด พอหันกลับมาดูแลพ่อแม่ พลิกฟื้นดูแลท่านอย่างดีประดุจพระเจ้าจักรพรรดิ ชีวิตเขาพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ งานที่เคยติดขัดกลับลื่นไหล เงินทองหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะแรงกตัญญูนี้เป็นเกราะแก้วคุ้มกันภัยชั้นดี เป็นเสน่ห์มหานิยมที่ทำให้ใครเห็นก็เอ็นดู ดังนั้น การบ้านข้อแรกของลูกในวันนี้ ถามตัวเองซิว่า วันนี้พ่อแม่เรากินข้าวอิ่มหรือยัง ถ้าคำตอบคือยังหรือไม่รู้ ลูกรู้นะว่าต้องทำอะไร พอเราดูแลรากแก้วให้ชุ่มชื้นแล้ว ต้นไม้ชีวิตก็พร้อมจะเติบโต แต่ว่าทว่า ต่อให้รากดีแค่ไหน ถ้าลำต้นมันมีแต่รอยแมลงเจาะ มีแต่ยางพิษไหลออกมา มันก็ยากที่จะเติบโตต่อไปได้ เรื่องนี้มันนำไปสู่สิ่งที่แม่จะเล่าในลำดับถัดไป เมื่อกี้เราพูดถึงการดูแลรากแก้ว หรือพ่อแม่ผู้มีพระคุณไปแล้ว พอรากเราแข็งแรง ดูดซึมอาหารได้ดีแล้ว สิ่งที่เราต้องมาดูกันต่อคือ พื้นที่ภายในใจของเรานี่แหละลูก วิธีที่สองนี้ แม่ขอเรียกว่า การล้างตะกอนขุ่นมัวออกจากใจ หรือถ้าพูดภาษาธรรมะก็คือ การอโหสิกรรมนั่นเอง ลูกเคยสังเกตไหม เวลาที่ลูกเกลียดใครสักคน เวลาที่ลูกโกรธแค้นใครมากๆ ลูกรู้สึกอย่างไร มันร้อนรุ่มเหมือนมีไฟสุมอยู่ในอกใช่ไหม มันหนักอึ้งเหมือนแบกหินก้อนใหญ่ไว้บนบ่าตลอดเวลา ทั้งยามหลับและยามตื่น จิตใจที่เต็มไปด้วยความโกรธ ความเกลียด ความพยาบาท มันคือจิตใจที่มีคลื่นความถี่ต่ำที่สุด มันคือความมืดดำที่ปิดกั้นแสงสว่างแห่งโชคลาภอย่างสิ้นเชิง ลองจินตนาการดูนะลูก ถ้าเปรียบตัวลูกเป็นบ้านหลังหนึ่ง ที่ลูกอยากจะเชิญความโชคดี หรือทรัพย์สินให้เข้ามาเป็นแขกเยี่ยมเยือน แต่ในบ้านของลูกเต็มไปด้วยขยะเน่าเหม็น เต็มไปด้วยควันไฟแห่งความโกรธแค้น ถามจริงๆ เถอะลูก ใครเขาจะอยากเข้ามา โชคลาภเขาก็มีจมูกนะลูก เขาได้กลิ่นความร้อนรน เขาก็หนีหายไปหมด หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าการให้อภัย คือการทำเพื่อคนอื่น คือการยอมแพ้หรือเสียศักดิ์ศรี แต่แม่จะบอกความจริงให้ลูกฟังนะ การให้อภัยหรือการอโหสิกรรม ไม่ใช่การทำเพื่อคนที่ลูกเกลียดเลย แต่มันคือการทำเพื่อตัวลูกเองล้วนๆ มันคือการปลดปล่อยตัวเองออกจากคุกที่ลูกสร้างขึ้นมาขังใจตัวเองไว้ ลูกลองกำมือให้แน่นที่สุดนะ กำให้เล็บจิกเข้าไปในเนื้อ เจ็บไหมลูก เหนื่อยไหม การแบกความแค้นก็เหมือนการกำมือนั่นแหละ ยิ่งกำแน่นลูกยิ่งเจ็บ ยิ่งกำนาน มือลูกก็ยิ่งใช้งานไม่ได้ จะไปหยิบจับโอกาสดีๆ ที่ลอยมาตรงหน้าก็ทำไม่ได้ เพราะมือไม่ว่าง วิธีเปิดดวงข้อนี้ คือการฝึกจิต ให้รู้จักวาง นึกถึงหน้าคนที่เคยทำให้ลูกเจ็บปวด คนที่เคยโกงลูก คนที่เคยนินทาลูก แล้วบอกกับตัวเองในใจว่า เราอโหสิกรรมให้นะ กรรมใดที่ทำต่อกันมา ขอให้ยุติลงเพียงเท่านี้ ต่างคนต่างอยู่ ขอให้เธอไปดีเถิด ฉันขอคืนอิสรภาพให้ใจตัวเอง
ทำแรกๆมันยากแม่รู้ มันอาจจะฝืนใจ น้ำตาอาจจะไหล แต่เชื่อแม่เถิดลูก ทันทีที่ลูกตัดใจให้อภัยได้จริงๆ เหมือนลูกโยนก้อนหินออกจากอก ความรู้สึกเบาสบายจะเกิดขึ้นทันที พื้นที่ในใจลูกจะว่างลง และพื้นที่ว่างตรงนี้แหละลูก คือพื้นที่สำหรับรองรับสิ่งดีๆ ที่กำลังจะเข้ามา จำไว้นะลูก คนที่โชคดีที่สุดไม่ใช่คนที่ไม่เคยถูกกระทำ แต่เป็นคนที่ลืมความเจ็บปวดได้เร็วที่สุด และไม่ยอมให้ขยะอารมณ์ของคนอื่นมาเน่าเหม็นอยู่ในใจเรา ขัดบ้านให้สะอาด ขัดใจให้สว่าง แล้วนางกวักแห่งโชคชะตาจะกวักเงินกวักทองเข้ามาหาลูกเอง ทีนี้ พอรากเราดี ใจเราสะอาดแล้ว เราก็ต้องมาดูช่องทางที่สำคัญที่สุดในการสื่อสารกับจักรวาล ช่องทางที่ลูกใช้สร้างโลกของลูกเองในทุกๆวัน นั่นก็คือ ปากของลูก
ลูกเอ๋ย ลูกเคยได้ยินคำโบราณที่ว่า ปากเป็นเอก เลขเป็นโทไหม นี่คือความจริงแท้แน่นอนเลยนะ วิธีที่สามที่แม่จะบอกลูกคือ การปรับฮวงจุ้ยที่ปาก หรือการใช้วาจาเรียกทรัพย์ ลูกรู้ไหมว่าคำพูดที่ลูกเปล่งออกมาแต่ละคำ มันไม่ได้หายไปในอากาศเฉยๆ แต่มันคือคลื่นพลังงานที่สั่นสะเทือนออกไป แล้วมันจะไปดึงดูดสิ่งที่มีคลื่นความถี่เดียวกันกลับเข้ามาหาลูก นี่คือกฎแรงดึงดูดขั้นพื้นฐานเลย แม่เห็นลูกหลานหลายคน ตื่นเช้ามายังไม่ทันล้างหน้าแปรงฟัน ก็บ่นแล้ว โอ๊ย เบื่อจัง ไม่อยากไปทำงานเลย ทำไมชีวิตมันแย่แบบนี้ เงินไม่มีจะกินแล้ว ซวยจริงๆ ลูกเอ๋ย รู้ตัวไหมว่าลูกกำลังร่ายมนต์ดำใส่ตัวเองอยู่ ทันทีที่ลูกพูดคำว่าไม่มีเงิน จิตใต้สำนึกของลูกมันจะรับคำสั่งทันทีว่า อ๋อ เจ้านายต้องการความไม่มีเงิน ได้เลย เดี๋ยวจัดให้ แล้วมันก็จะปิดกั้นหนทางทำมาหากินของลูกหมด ทำให้ลูกมองไม่เห็นโอกาส ทำให้ลูกตัดสินใจผิดพลาด ปากของคนเรานี่ศักดิ์สิทธิ์นะลูก วาจาคือประกาศสิทธิ์ที่เราใช้สั่งฟ้าสั่งดิน คนโบราณเขาถึงถือมาก ห้ามพูดคำอัปมงคลในตอนเช้า ห้ามแช่งลูกหลาน ห้ามบ่นเรื่องความยากจน เพราะพูดอะไรมันมักจะได้อย่างนั้น วิธีแก้ดวงข้อนี้ง่ายแสนง่าย แต่ได้ผลชะงัดนัก คือเปลี่ยนคำพูดเดี๋ยวนี้ หยุดบ่น หยุดนินทา หยุดพูดคำหยาบ หยุดพูดถึงสิ่งที่ลูกไม่อยากได้ ให้พูดแต่สิ่งที่ลูกอยากได้ และพูดในเชิงบวกเสมอ ตื่นเช้ามาให้ลูกยิ้มให้ตัวเองในกระจก และพูดเสียงดังฟังชัดเลยว่า วันนี้วันดี วันนี้ฉันโชคดี วันนี้เงินทองหาได้ง่าย ใครเห็นใครก็รัก ใครเห็นใครก็เมตตา พูดจาไพเราะกับคนในบ้าน พูดดีกับเพื่อนร่วมงาน แม้แต่กับหมากับแมวก็ต้องพูดดีด้วยนะ การพูดดีไม่ใช่การหลอกตัวเองนะลูก แต่มันคือการจูนคลื่นของเราให้ตรงกับคลื่นความสำเร็จ ทันทีที่ลูกหยุดบ่นเรื่องหนี้สิน แล้วหันมาพูดขอบคุณสิ่งที่มีอยู่ ลูกจะเห็นทางออกของปัญหาได้ชัดเจนขึ้น เพราะใจลูกมันไม่มัวหมองด้วยหมอกควันแห่งคำบ่น จำคำแม่ไว้นะลูก ปากพารวยมีอยู่จริง ให้ลูกหมั่นใช้ปากนี้ สวดมนต์ภาวนา และพูดจาภาษาดอกไม้ แล้วลูกจะตกใจว่าทำไมจู่ๆผู้คนก็ใจดีกับลูกมากขึ้น ทำไมจู่ๆงานยากๆ ก็กลายเป็นเรื่องง่าย นั่นเพราะวาจาของลูกได้ปูทางลาดด้วยกลีบกุหลาบรอไว้แล้วนั่นเอง แต่ลูกจ๋า มีแค่รากที่ดี ใจที่สะอาด และปากที่หวานหูยังไม่พอ การจะรับทรัพย์ก้อนใหญ่ มันต้องมีการกระทำบางอย่างที่ต้องฝืนใจคนขี้เหนียว แต่มันคือเคล็ดลับของเศรษฐีทั่วโลก
เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะลูก เป็นยังไงบ้าง ฟังแม่แล้วรู้สึกเบาใจขึ้นบ้างไหม มาถึงวิธีที่ 4 เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดกันมากที่สุด และเป็นจุดตายที่ทำให้หลายคนรวยไม่สุดสักที นั่นคือเรื่องของการให้หรือทานบารมี ลูกอาจจะแย้งแม่ในใจว่า โธ่แม่ ตัวหนูเองยังจะเอาไม่รอด เงินจะกินข้าวยังแทบไม่มี จะให้แม่ไปแจกเงินใครได้ยังไง แม่เข้าใจลูกนะ แต่แม่ขอให้ลูกตั้งใจฟังตรงนี้ให้ดีๆ นี่คือความลับของจักรวาลที่คนรวยเขารู้กัน ลูกลองกำมือแน่นๆอีกครั้งสิลูก กำให้แน่นที่สุด แล้วบอกแม่สิว่า ถ้าแม่ยื่นทองคำให้ลูกตอนนี้ ลูกจะรับมันได้ไหม รับไม่ได้ใช่ไหม เพราะมือลูกกำอยู่ ไม่ยอมปล่อย ไม่ยอมแบ การที่ลูกตระหนี่ถี่เหนียว กลัวเงินหมด ไม่กล้าแบ่งปันใคร มันคือการส่งสัญญาณบอกจักรวาลว่า ฉันขาดแคลน ฉันมีไม่พอ และจักรวาลก็จะส่งความขาดแคลนมาให้ลูกเพิ่มอีก วิธีเปิดดวงข้อนี้คือ การฝึกเป็นผู้ให้ เพื่อทลายกำแพงแห่งความตระหนี่ในใจ การให้ทานไม่จำเป็นต้องใช้เงินเสมอไปนะลูก ถ้าลูกไม่มีเงิน ลูกให้แรงกายไปช่วยงานวัด ช่วยงานชุมชนก็ได้ ลูกให้ความรู้สอนคนอื่นก็ได้ หรือที่ง่ายที่สุดคือให้รอยยิ้ม และกำลังใจ ให้อภัยทานที่เราคุยกันไปแล้ว แต่ถ้าลูกพอมีเงินบ้าง แม้เพียงเล็กน้อย ลองแบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญ หยอดตู้บริจาค ซื้อข้าวให้หมาจรจัด หรือเลี้ยงขนมเด็กๆ หัวใจสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินนะลูก แต่มันอยู่ที่เจตนาขณะที่ให้ ทันทีที่ลูกสละออกไป ใจลูกจะขยายกว้างขึ้น ความรู้สึกขาดจะหายไป ความรู้สึกมั่งคั่งจะเข้ามาแทนที่ จิตใต้สำนึกมันจะรับรู้ว่า เฮ้ย เรามีเหลือเฟือว่า เราถึงแบ่งให้คนอื่นได้ ความรู้สึกมั่งคั่งที่เกิดขึ้นในใจนี่แหละลูก คือแม่เหล็กพลังสูง ที่จะไปดึงดูดทรัพย์สินเงินทองให้ไหลมาเทมา เหมือนสายน้ำที่ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ถ้าลูกทำตัวเป็นแอ่งน้ำปิดตาย น้ำเก่ายังไงก็เน่า แต่น้ำใหม่ก็เข้าไม่ได้ แต่ถ้าลูกทำตัวเป็นแม่น้ำที่ไหลผ่าน แจกจ่ายความชุ่มชื้น สายนทีแห่งโชคลาภจะไหลผ่านตัวลูกตลอดเวลา แม่ขอท้าให้ลูกลองดูนะ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ วันนี้ลองซื้อน้ำเย็นๆ ให้พี่ยามหน้าหมู่บ้านสักบอด หรือแบ่งขนมให้เพื่อนร่วมงาน แล้วสังเกตความรู้สึกที่ใจของลูก มันจะพองฟู มันจะมีความสุข และความสุขจากการให้นี่แหละลูก คือพลังงานด้านบวกที่รุนแรงที่สุด ที่จะไปเขย่าดวงชะตาของลูกให้ตื่นขึ้น เมื่อลูกเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา เพราะน้ำใจที่ลูกมี ใครเล่าจะปล่อยให้ลูกอดตาย ไม่มีทางหรอกลูก คนที่มีทานบารมี ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ มีแต่จะเจริญขึ้นขึ้น แต่ช้าก่อนลูก ต่อให้ลูกทำมาครบทั้ง 4 ข้อแล้ว มีรากฐานดี ใจสะอาด พูดดี และรู้จักให้ แต่ถ้าขาดสิ่งสุดท้ายนี้ไป ลูกอาจจะรักษาความโชคดีไว้ได้ไม่นาน หรืออาจจะพลาดตกม้าตายตอนจบได้ สิ่งนี้คือเกราะป้องกัน และเข็มทิศที่สำคัญที่สุดในชีวิต
มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะลูก กับวิธีที่ 5 ซึ่งแม่ถือว่ามงกุฎของหัวใจ และเป็นวิธีที่สำคัญที่สุด ที่จะทำให้ดวงของลูกเปิดอย่างยั่งยืน ไม่ใช่แค่พลุที่จุดสว่างวูบเดียวแล้วดับไป สิ่งนั้นคือการเจริญสติภาวนา หรือการสร้างปัญญาให้เกิดขึ้นในดวงตา ลูกเอ๋ย โชคลาภเงินทองหรือโอกาสดีๆ มันเหมือนรถสปอร์ตคันหรูที่วิ่งเข้ามาหาลูก แต่ถ้าลูกเป็นคนตาบอด หรือเป็นคนเมาขาดสติ ลูกจะขับรถคันนั้นได้ไหม นอกจากจะขับไม่ได้แล้ว ลูกอาจจะขับไปชนจนเกิดหายนะได้ ความมืดบอดในที่นี้ คือความขาดสติ ความหลงละเลง ความประมาท คนจำนวนมากพอรวยขึ้นมาหน่อย ก็หลงลืมตัว เอาเงินไปละลายกับอบายมุข เล่นการพนัน กินเหล้าเมายา หรือถูกคนโกงจนหมดเนื้อหมดตัว เพราะขาดปัญญาที่จะรักษาทรัพย์ วิธีเปิดดวงข้อสุดท้ายนี้ คือการทำใจให้ตื่นรู้อยู่เสมอ แม่ขอให้ลูกสละเวลาวันละนิด แค่ 5 นาที 10 นาทีก่อนนอนก็ได้ ไหว้พระสวดมนต์สั้นๆ แล้วนั่งนิ่งๆ หลับตาดูลมหายใจของตัวเอง หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ ให้ใจที่มันวิ่งวุ่นมาทั้งวัน ได้หยุดพัก ได้ตกตะกอน การทำสมาธิภาวนาไม่ใช่เรื่องของคนแก่หรือเรื่องงมงายนะลูก แต่มันคือการลับมีดแห่งปัญญาให้คมกริบ เมื่อลูกมีสติ ลูกจะมองเห็นโลกตามความเป็นจริง ลูกจะเห็นโอกาสในวิกฤต ในขณะที่คนอื่นเห็นแต่วิกฤต ลูกจะรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเอง ไม่โกรธง่าย ไม่โลภจนหน้ามืดตามัว ปัญญานี่แหละลูก คือเครื่องมือหาทรัพย์ที่ยอดเยี่ยมที่สุด และเป็นเครื่องมือรักษาทรัพย์ที่แข็งแกร่งที่สุด ไม่มีคาถาบทไหนศักดิ์สิทธิ์เท่ากับสติของลูกเอง พระเครื่องรุ่นไหนก็คุ้มครองลูกไม่ได้ ถ้าลูกเป็นคนประมาท ทันทีที่ลูกเริ่มฝึกสติ ลูกจะกลายเป็นคนดวงแข็ง เพราะลูกจะไม่พาตัวเองไปอยู่ในที่อโคจร ลูกจะไม่ตัดสินใจพลาดเพราะอารมณ์ชั่ววูบ และที่สำคัญ จิตที่นิ่งสงบ จะมีพลังดึงดูดความสำเร็จเข้ามาได้อย่างแม่นยำ เหมือนเสือที่ซุ่มรอเหยื่ออย่างใจเย็น พอมองเห็นจังหวะ ก็ตะกบได้ทันที ไม่พลาดเป้า ลองดูนะลูก คืนนี้ก่อนนอน วางโทรศัพท์มือถือลง แล้วหันมาดูใจตัวเองสักครู่ สร้างแสงสว่างให้เกิดขึ้นภายใน แล้วแสงนี้จะนำทางลูกไปสู่ทางออกของทุกปัญหา แม้ในวันที่มืดมิดที่สุด
ทีนี้เราได้ครบทั้ง 5 กุญแจดอกสำคัญแล้ว ลูกอาจจะสงสัยว่า แล้วทำยังไงต่อ ต้องเริ่มเมื่อไหร่ แล้วมันจะเห็นผลจริงหรือ แม่มีบทสรุปสุดท้ายที่จะฝากไว้ให้ลูกนะจ๊ะ
เราได้เดินทางผ่านเคล็ดลับทั้ง 5 ข้อกันมาแล้ว แม่ขอทบทวนให้ฟังชัดๆ อีกครั้งนะ เพื่อให้มันประทับเข้าไปในใจของลูก กตัญญูต่อพ่อแม่ คือการรดน้ำพรวนดินที่รากแก้ว เพื่อให้ชีวิตมั่นคง อโหสิกรรมล้างใจ คือการเทขยะเน่าเหม็นออกจากบ้าน เพื่อเปิดรับแขกแก้ว คือโชคลาภ วาจาประกาศสิทธิ์ คือการใช้ปากเรียกทรัพย์ พูดแต่สิ่งดีๆ เพื่อจูนคลื่นความสำเร็จ การให้ทาน คือการคลายกำปั้นที่กำแน่น ให้เลือดลมแห่งโชคลาภไหลเวียนสะดวก เจริญสติภาวนา คือการจุดไฟให้ปัญญา เพื่อมองเห็นหนทาง และรักษาทรัพย์ไว้ให้ยั่งยืน ลูกเอ๋ย 5 ข้อนี้ไม่ใช่ไสยศาสตร์ ไม่ใช่เวทมนต์วิเศษ ที่แม่เสกให้ลูกแล้วลูกจะรวยทันทีโดยไม่ต้องทำอะไร แต่มันคือกฎแห่งธรรมชาติ คือเหตุและผลที่ตรงไปตรงมาที่สุด ทำแล้วเห็นผลทันทีที่แม่บอก คือเห็นผลที่ใจของลูกทันทีที่ทำ ใจที่เคยร้อนจะเย็นลง ใจที่เคยหนักจะเบาขึ้น ใจที่เคยมืดไสวจะสว่างไสว และเมื่อโลกภายในของลูกเปลี่ยน โลกภายนอกจะไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะต้องเปลี่ยนตามลูกไปในทิศทางที่ดีขึ้นเท่านั้น อย่ามัวแต่รอฤกษ์ยามนะลูก ฤกษ์ที่ดีที่สุดคือวินาทีนี้ที่ลูกคิดได้และลงมือทำ อย่ารอให้รวยก่อนค่อยให้ อย่ารอให้ว่างก่อนค่อยภาวนา เพราะลูกจะไม่มีวันได้ทำ เริ่มจากจุดที่ลูกยืน เริ่มจากสิ่งที่ลูกมี แม้มันจะน้อยนิด แต่มันคือจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ แม่ขอเป็นกำลังใจให้ลูกๆ ของแม่ทุกคนที่กำลังสู้ชีวิต ขอให้ลูกนำ 5 วิธีนี้ไปปฏิบัติให้เป็นนิสัย ทำให้เป็นเนื้อเป็นตัวของลูก และลูกจะพบว่าปาฏิหาริย์สร้างได้ด้วยมือของเราเอง ขอให้ความสว่างไสวแห่งแสงธรรมจงนำทางลูกให้ออกจากความมืดบอด ขอให้ความมั่งคั่งทั้งทางทรัพย์สินและทางจิตใจจงหลั่งไหลมาสู่ลูก และขอให้ลูกมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด สามารถนำพาชีวิตตนเองและครอบครัวไปสู่ความสุขความเจริญได้อย่างแท้จริง จำไว้นะลูก ฟ้าไม่ได้กลั่นแกล้งเรา แต่ฟ้ารอให้เราพิสูจน์ตัวเอง ลุกขึ้นมานะลูก ลุกขึ้นมาเปิดดวงชะตาด้วยมือของลูกเอง แม่เชื่อในตัวลูกนะ สำหรับซีรีส์นี้ แม่บุญเรืองขอลาไปก่อน แต่ความรักและความปรารถนาดีของแม่จะอยู่กับลูกเสมอ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า เจริญพรนะลูก